สวัสดีค่ะ มาเร็วนะคะสำหรับงวดนี้นะแป๊บแป๊บเดียวเองนะคะเพิ่งออกวันที่สิบพฤษภาไปรอบนี้สิบสามพฤษภานะคะก็วนกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะหวยลาวอาทิตย์ละสองครั้งนะคะแป๊บเดียวสิบสามแล้วก็อีกสองวันก็จะกลางเดือนแล้วนะคะสำหรับแต่ละเดือนของปีนี้มาอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ต้องใช้ความพยายามในแต่ละวันเนาะเพื่อที่จะผ่านวิกฤตพวกนี้ไปได้นะคะก็ขอภาวนาให้มันจบเร็วๆสักทีหนึ่งนะคะมาดูผลสรุปวิเคราะห์หวยลาวงวดนี้กันนะคะเราลงตัวเลขที่เป็นชุดคำนวณให้แล้วนะคะสองคลิปล่าสุดแล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสรุปรวมให้ตัวเลขจะมากหน่อยนะคะใครที่ชอบแนวทางไหนชอบเลขเยอะๆชอบเลขที่มีแนวทางเลือกหลายๆตัวก็สามารถรับชมชุดนี้ได้นะคะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปงวดล่าสุดงวดวันที่สิบพฤษภาคมว่าตัวเลขที่เราให้มีอะไรบ้างสำหรับงวดของวันที่สิบพฤษภานะคะจากผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดศูนย์สี่งวดนี้มีตัวเลขที่ได้เข้าแค่เพียงสองตัวก็คือเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะคะเราไม่มีสี่แล้วก็ไม่มีศูนย์ให้สังเกตว่าสองตัวนี้มาบ่อยแล้วนะที่ที่เคยบ่นบ่อยๆเนาะว่าไม่ค่อยเห็นสี่มานานมากแล้วก็ไม่เห็นศูนย์มาสิบเกือบ สิบห้า สิบหกงวดนะคะบทเขาจะมาเขาก็มาติดๆกันเลยหลายงวดซ้อนนะคะแต่คิดว่าน่าจะน่าจะหมดได้แล้วนะสำหรับแนวทางของเขาเนาะเพราะว่าหลายๆตัวเริ่มหายไปอย่างเลขหนึ่งเริ่มหายไปนะคะหนึ่งงวดที่แล้วให้เป็นเลขเด่นก็ไม่มานะคะแล้วก็เจ็ด เจ็ดยังมีอยู่อ่ะเจ็ดงวดที่แล้วก็เพิ่งมาแล้วก็เลขหกเลขหกที่หายไปนะก็เป็นอันว่างวดที่แล้วมีเข้าสองตัวนะคะแล้วก็แปดเจ็ดตัวนี้อยู่ในตำแหน่งเลขบนด้วยก็คือเป็นเน้นเลขล่างนะคะก็ได้ตัวเลขชุดนี้แปดเจ็ดส่วนสามตัวไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าออกเจ็ดศูนย์สี่เราไม่มีศูนย์ไม่มีสี่เพราะฉะนั้นก็ได้แค่สองตัวล่างนะคะเพราะว่าบางที่บางที่ใช้สองตัวล่างไม่เหมือนกันบางที่ใช้สองตัวล่างคือหลักพันแล้วก็หลักร้อยบางที่ก็ใช้เป็นแสนหมื่นบางที่ก็เป็นหมื่นพันนะคะก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละที่อะแต่ในแนวทางของเราก็คือเรายังคงเน้นสองตัวล่างที่เลขพันร้อยนะคะอันนี้คือต้องแจ้งให้มันตรงกันเพราะว่าบางที่มันหลายตัวมากหลากหลายแนวทางเนาะที่เขาจะใช้ส่วนสองตัวบนยังเป็นเลขสิบหน่วยเหมือนเดิมนะคะก็ยึดตามแนวทางนี้ต่อไปเดี๋ยวกลับมางวดของวันที่สิบสามนะคะสำหรับงวดของวันที่สิบสามตัวเลขที่บ่นถึงก็คือเลขหกไม่ไม่ไม่เห็นหลายงวดแล้วนะก็คือบังเอิญด้วยมันเป็นเลขหกแล้วก็เลขเด่นงวดนี้พอดีเดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าตัวเลขในช่องที่เรานำมาเป็นตัวเลขชุดไหนบ้าง อ่ะเอาเลขห้าตัวก่อนเนาะรอบนี้เป็นชุดเลขผสมก็คือเลขที่มาเด่นที่สุดแล้วก็มาระดับกลางๆค่อนไปทางน้อยนะคะ ในบรรดาสามสิบสูตรรอบนี้คิดเยอะหน่อยสามสิบสูตรนะคะมีตัวเลขที่มามากที่สุดเลย จำนวนศูนย์ถึงเก้าตัวก็คือเลขหกนะคะเราจึงหยิบเลขหกมาใส่ในเลขช่องสีขาวเพราะมาเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ตัวรองเป็นเลขห้ามาใกล้ๆกันนะคะหกกับห้า ส่วนเจ็ด หนึ่ง สองเป็นกลุ่มเลขที่มาน้อยนะคะคือไม่ใช่เลขเด่นแต่ว่าหลายๆครั้งที่เราบอกเราจับแบบนี้เพราะว่า หลายๆครั้งสูตรที่คำนวณออกมาบางทีเราก็ต้องใช้ใช้แนวทางในการตัดสินใจเนาะว่าจากประสบการณ์ที่เจอเลขที่มามากมากๆเลยบางทีมันไม่มานะคะมันไม่ได้เป็นไปตามสูตรช่วงหลังๆที่เป็นแบบนั้นนะเราก็เลยเปลี่ยนแนวทางเนาะบางทีก็ค่อนไปทางเลขที่มาน้อยเอามาจับให้ เจ็ด หนึ่ง สอง ตัวนี้เป็นเลขกลุ่มที่มาไม่มากนะคะก็เลยจับมาวิเคราะห์ให้รับฟังอันนี้ก็คือเป็นเลขวิเคราะห์นั่นแหละไม่ใช่เลขคำนวณนะคะ อ่ะแล้วแต่จะสนใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตัดตัวเลขกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวลงตัวเลขให้ก่อนว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดกันว่าแล้วแต่ความชอบอย่างตัวเลขที่เราบอกก็คืออย่างเลขหกในงวดนี้ อ่าหกเนี่ยเป็นเลขที่มามากมากๆเลยอ่ะ ก็อาจจะไม่มาเป็นไปได้นะคะเลขในวงกลมสีขาวหลุดไปแล้วงวดที่แล้วจากที่เข้าติดต่อกันห้างวด ห้าหรือหกงวดในวงกลมสีขาวที่เข้าแบบนี้เป็นเลขเด่นนะคะเข้ามาตลอดแล้วก็หลุดไปงวดที่แล้ว งวดนี้อาจจะหลุดต่อก็ได้นะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะจากประสบการณ์นะคะเพราะว่าถ้าเลขที่มามากเลยเนี่ยบางทีมันไม่มาจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาตัดตัวเลขกันนะคะเดี๋ยวลงตัวเลขให้ครบก่อน อีกตัวหนึ่งเป็น มีห้าหมดเลยเนาะ สามตัวไปจับเองก็ได้นะคะอันนี้เราคัดมาจากชุดบางชุดมันเป็นเลขที่ลงให้ในกลุ่มเลขคำนวณไปแล้วนะคะก็เลยตัดมาตามนั้น อย่างชุดนี้ถ้าเกิดใครที่ดูเลขสี่ตัวก็ลงชุดนี้ให้ไปแล้วนะ อามาว่าการที่ตัวเลขชุดก่อนสองตัวนะคะใครที่ไม่ชอบหกนะเราก็มีความรู้สึกว่าหกมันอาจจะไม่มานะคะถึงมันจะเป็นเลขที่เด่นที่สุดก็เหอะ ก็ไม่เอาหกก็จะมีชุดห้า สอง เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด สองนะคะมันก็จะเป็นเลขหก ชุดนะคะมาบนล่างก็ได้นะส่วน ตัวเลขที่เป็นสามตัวเนี่ยลองถ้าเกิดไม่จับเอาหกมาใช้นะสมมติตัดหกไปเลยอ่ะมันก็จะได้เป็นเลขชุดสี่ตัวอ่าเลขชุดสี่ชุดเลขสามตัวสี่ชุดนะคะก็ลองสลับไขว้ดูห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็สอง เจ็ด ห้าไขว้ไปแบบนี้มันจะได้อยู่ประมาณ สี่ ห้าชุดประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะลองจับลองจับได้เลย ส่วนเลขที่เราจะเน้นให้นะคะ อย่างในงวดนี้คนที่ไม่ชอบหกอ่ะ มันจะมีชุดที่เป็น หนึ่งเจ็ดสอง อันนั้นลงให้ชุดนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ดสอง จะเป็นตัวที่เราลงในชุดเลขคำนวณให้ อันนี้ สาม ตัวเอาไปจับก็ได้นะคะ หรือจะเป็น ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้เลี่ยงมาแทนก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปที่มันไม่มีหกก็จะมีชุดนี้เหมือนกัน ก็คือ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ ห้าเจ็ดสอง นะคะ ส่วนชุดที่เป็น สี่ ตัว อันนี้ลงเลขคำนวณให้แล้ว ตัวนี้คือชุดที่เราตัดเอาหกออกก็คือ เจ็ดห้าหนึ่งสอง นะคะ ก็ได้ตามนี้ เจ็ดห้าหนึ่งสอง ตรงหลักที่ตามแนวทางของสูตรประจำหลักของเราพอดีนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ วันนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะ สองตัว สามตัวเข้าอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สี่ตัวไม่เข้าไม่เป็นไร เพราะเข้าใจว่ามันยาก แต่ สามตัวกับ สองตัวเนี่ยขอให้ติดทุกงวดเลยนะคะ ก็สรุปจบแนวทางของงวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ